สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC นะครับเบิร์ดสุขทุกคนครับยินดีต้อนรับพี่น้องพ้องไปสุขทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวอุบลรถไถซิ่งครับ เอาคลิปนี้นะครับ มาชม หน้างานก่อนลงเกี่ยวข้าวนี่ครับของเจ้าเวทเขียวเฮา โอ้ขัดสนิมใบผานครับพี่น้อง ดนๆพ้อกันทีนึงครับ โอ้ เหยียบสู่พี่สู่น้องฟังจักหน่อยบังกันนะหัวหน้าโดย โอ้ เอา เบิดฝนเลยครับ งานก็คือสิพอได้เหยียบอยู่ดอก ต้องจอดถ่ายคลิปซะก่อนเด้ยังแม่นแนวนั่นละ โอ้ขัดสนิมเหรอเว้ย อยู่ไกลวันใดก็มาสอดเว้ย
ว่าเนี่ยอะไร
วันไปเกี่ยวข้าวกับหัวหน้าใหญ่ล่ะ
บ่
หัวหน้าใหญ่ก็ไปหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่หุ่น
มาสอดแนวอะไรนี่บ่เห็นหน้าเห็นหนวดโดน
โว้ย
แต่บ่มีงานมีการนี่ก็บ่โทรมา
ของว่าคือจังว่าเอารถมาเหยียบปูดปูดอยู่ทางนี้ของว่าเลยขี่มาเบิ่งมันแม่นอีหลี
โอ้ย อุตส่าห์ร้อยมาเฮ็ดมาไปกินปลา
ว่าสิมาสิปลานำเด้มื้อนี้ที่แรก
คือบ่ถือเบ็ดมานำ
บ่ เดี๋ยวเขาสิหาย
ไปถ่ายตัวแรก
เดี๋ยวแล้วคลิปนี้ไปถ่าย 50 ตัวแรงเขา
เหยียบดำมีดดำมีดไปเลย
ที่แรกว่าไอ้โทษส่วนอยู่ตกไปใช้ทำท่าไปหาวะ ห้วยแถวบ้านเจ้าตัวปลามันเป็นตะหลาย
มาสอดได้เลยพี่น้องเสียเบียร์ก็ได้
ครบทีมครับมื้อนี้
อุตส่าห์ดีมากได้เห็นย่องๆ มาให้มาเห็นอยู่
ก็คือว่าล่ะว่าหูมันดี หูดีเนาะ เสียงเทอร์โบพูน ดังจนฮอดบ้านสังทอ
โอ้
บ่ฮอดที
ใช่ตัวฮอดฮอดอำเภอม่วง
บ่ได้ดอกคันปลานั่นหลานบ่ได้นอน
เฮ้ย หายไปใส่สองมาหันไปเฮ็ดหยัง
สิเฮ็ดอีหยังแล้ว เข้าฮั้วเข้าสวน บ่มีลงแล้วพ่อ
เดี๋ยวเบียร์ก็ต้องกินข้าว
<laughs> อันเพิ่นมาตั้งแต่เช้าๆ พุ่นครับ ห้อมแล้วว่าจังทำท่าบอกนะ โอ้ โว้ว จาดแถวว่าคันนะวะ เอา ลุยกันต่อครับ ภารกิจหน้าฝน เบิกไฮ่ปลูกหยัง ปลูกหัวจังไคบ่ เหลียวเบิ่ง โอ้ แถวนี้ปลูกหัวจังไคขายพี่น้อง เอ้า โยมมาหัวหน้า สัว ฝานดินงามๆ ครับ ธุรกิจสุดมันนะครับ เจ้าเวทเขียวเฮา โอ้ มีควันสโมกพร้อมเว้ย ไปแล้วครับ โอ้ย ขี้เดียดคันฮ่มลายหมีเสี่ยเบียร์เว้ย ผู้ใดซื้อฮ่มให้อาจารย์ <laughs> ฮ่มลายหมีว่าซั่น ผู้สาวซื้อมาฝากบ่ วันผู้สาวซื้อมาฝากได้ลายหมีอย่างดี โอ้ย บ่อนเขาไถไว้ซื่อว่าจ้า เขาเฮ็ดให้ถ่าย เอ้า เขาไถไว้ครูบา โอ้ หน้าจุ่มว่ะแถวนี้ เออ สิแม่นที่เราคือนั่น เอา บูกันเบิ่งครับ มันแม่นหลุมเฮือนแม่นลม โอ้ โอ้ เอา นวมๆ ครับ ไป ถอยครูบาด้วย อุ้ย เอา รอเบิ่งรอชมนะครับ มาเป็นตะกวยจัมโบ้แท้ละหัวหน้าโดย เสี่ยเบียร์ไปยืนหม่องมันแม่นแล้วนั่น บอกเขาให้ตี้หม่องใดมันสิล่มให้เขาย่างลง เอา น้ำมันก็บกใหม่ครับ บูกันเบิ่งจักหน่อย กับเจ้าเวทสีสละเขียวเขียวเขียวเฮา โอ้ อ้าว หายไปแล้วล้อนะ เอา กรวยจัมโบ้มาอีก โอ้ โอ้ เดินหน้าไม่เท่าไหร่ถอยหลังเท่านั้นแหละรู้เรื่องเลยพ่อหนุ่ม โอ้ยว้าวไทยก็เป็นต้นนี่วัดสนอก หน้างานเป็นหลุมเป็นบ่อ ทั่วมา ทั่วมาเร็วเร็ว โอ้โห อู้ อ่ะรุ่นทุกบาทครับ หน้างานติดลมแบบโกยจัมโบ้จะมีไหมท่านผู้ชม ถ้าเบิ่งคลิปนี้ครับ โอ้ โอ้แถวนี้เพิ่นนิยมมั่งป่ามั่งดงกันเนาะ บ้านผมละแปลนฟันเดินวัด กกไม้หาสีสีฟ้าก็บ่มีพี่น้องเอ้ย เอาปานมาหัวหน้า เอา ล้อตกหลุมแล้วบ้าน โอ้ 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 เอ้ย จอดขวดซะก่อนจักหน่อย บาทนี้ยังสบายบาทต่อไปบ่หัวคือกัน เอาลองบูกันเบิ่งครับ ปานมา โอ้ ห่วยห่วยมันแมนบ่ล่ะกูบ่า ถอยแม่ โอ้ย โอ้ แน่ว่าสิให้เขาตกลมไปบอกเขาถอยเสย เฮ็ดแล้วนี่ขั้นแนวนี่ วู้ เอา อุ้ย โอ้ ถ้าเป็นเพลาเดียวมันก็โกยจัมโบ้แล้วนะ เดี๋ยวมันสิถอยได้ ขนาดสองเพลาก็ถอยบ่ได้คือกันวะ <laughs> โอ้ย มันละนวมไปเบิดแม่พี่น้องเอ้ย ว่ามันหลังกอง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าซะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม สวัสดีครับ